สวัสดีครับผม สวัสดีตอนหลังฝนตกครับผม เอาอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาโคกกันแล้วครับ ป่ายูคา แล้วก็เจ้าพายเขาอยู่ครับ ตามล่าตีไข่แตกครับผม ยังไม่ทันได้ตีไข่แตกเลย ฝนตกเซาใหม่ๆครับ มาเลยนกมาใส่ล่องเมืองครับผม ตอนนี้มีนกป่ามาเถียงจักตัวครับ มิดจีดีเลยครับ บรรยากาศฮกครับผม มื้อนี้บ่แปลนปานใด ต่อกับขันอยู่ไกลแล้วครับ สิมานบ่มานครับผม ฟ้าก็บ่ดี คือฝนสิตกช่วงตอนใดบุ มื้อแต่มื้อนี้ก็ตามล่าตีไข่แตกอีกคือเก่าครับผม ออกหลายเทื่อแล้ว ทันได้จักเทื่อครับ ต่อยากอีหลี ส่งสิได้แน่ก็บ่ได้ สำหรับผู้ใดออกต่อมื้อเดียวก็มันมานครับผม แต่ผมนี่กินแห้วมาหลายมื้อแล้วครับ บ่ค่อยได้ ช่วงเมื่อกี้บ่ค่อยได้ออกครับ ยากครับผม เฮ็ดคอกไก่ครับ เลี้ยงไก่ครับผม รอลุ้นครับผม สิมีนกมาเถียงมาหยังบ่ แต่มันบ่เป็นแต่มีคนมาต่อ น่าสิเข้าดีนะ มันมีอยู่ก็บ่จักครับผม มันก็บ่รู้คือกัน ถ้านกป่ามิดจัดครับผมเดี๋ยวนี้ แล้วค่อยมาลุ้นเบิ่งครับผม สิมานบ่มานครับ ตีไข่แตกบ่ มื้อนี้วันพระครับผม เอามันเต็มมื้อเลยครับ ยับหาเรื่อยๆครับผม มานบ่มานครับ ต้องตีไข่แตกจักมื้อละ ต้องตีไข่แตก ค่อยมาลุ้นกันครับผม แล้วครับผม นกเข้าแล้ว เข้าแล้วครับผม เข้าแล้ว เข้าแล้ว บ่รู้ว่าสิเหยียบบ่เหยียบ นี่แหละครับผม ต่อไปต้นแดงครับผม แต่เมื่อกี้นกเข้าแล้ว เถียงกันแล้วครับผม เขาตีบ่ครับ ถ้าค้อนบ่เป็นตาเหยียบปานใดดอกครับผม ใส่ยากครับผม ใส่สาวครับ แต่คันนกเขาตีก็หาซ่องเหยียบคือเก่านะครับ ความคิดผมนะ เอ้า ตีไข่แตกเด้อลูก เสียงตีอยู่ครับ ตัวนี้เข้าไป เข้าไปกับคู่เลย แต่ว่าบางหนึ่งนี่ครับ เสียงน้อยเกือบกลางครับผม โอ้ คารมดีครับ มา ขันโยนอยู่ หนุนสอง หนุนสามครับ ถ้าตัวเข้านี่บ่รู้ตัวใด เถียงอยู่ครับผม เถียงอยู่ กล้องเอาไปตั้งครับผม แต่เขาคือเขารวมตัวหนึ่งแล้วครับ มันมาแน่ เหยียบเลย บ่เหยียบครับ ใกล้แล้ว คู่แล้ว คู่แล้ว ค้อนบ่คม เอ้า ลงแล้วครับ บ่รู้ว่าเหยียบบ่เหยียบ แต่ลงใส่พะเนียดแล้ว บ่ทันได้เหยียบครับ ย่างอยู่ครับ คู่แล้วครับ คู่แล้ว โอ้ย ค้อนบ่ดีครับ ค้อนเหยียบ นกเลยสิเห็นผม ค้อน ใส่ค้อนดีๆ คิดว่าเรียบร้อยแล้วครับ โดด โดดอยู่ครับ โดดหน้าโดดหลังอยู่ ใส่ออกนอกบ่ครับ ใส่ปลาย มันเอาพะเนียดขึ้นบ่ได้ครับผม มันหก ออกแล้ว มันยังบ่ออกครับ โอ้ยเสียดาย น่าสิบ่พลาดนะ คันใส่ค้อนดีๆครับผม แล้วพอเนียดขึ้นยากเขาเลยใส่ปลายๆใส่อันปลายๆยอดบ่แม่นยอดปลายๆต้นนี่ครับ ใส่งาที่มันออกมาใส่ยอดๆ เป็นพะเนียดหน้าเดียวอันตัวผมเฮ็ดนะครับตัวเก่า โอ้ยอ๋อมาแล้วครับมาแล้ว น้องบัวก็ดึงอยู่ครับผม เอาโดดไปใกล้แล้วอีลงเหยียบบ่เหยียบ ลองเบิ่งครับผมลุ้นขนาดครับผม ตีไข่แตกดูลูก ดึงเอา โดดปั๊บเลยมันยัง เอ้าขยับแล้วครับ ดึงเอา ลงในเพื่อเป็นห่วงครับ น้องบัว เหนียวแน่นครับผม แต่นกข้าลมบางๆครับ แต่สิมานบ่มานคุยเลย <laughs> โดด นกปลาก็มี แล้วเขามาดูหนึ่งครับผมมันจะง่ายหมดครับ มานประมาณครับ ครับผม เบื้องส่งอยู่บ่คือหรอกครับ พูดอ่ะ นกเขา โอ้ยมันลงกินครับผม ผมก็บ่ได้เฝ้าครับ เข้าไปในบ้านครับผม แต่ว่ามันเป็นเงียบแล้วล่ะ มันเป็นจั่งใด แต่มื้อเช้านี่เข้าเทื่อละสองเทื่อละสามครับผม โอ้ บ่คือครับ เหยียบก็บ่เหยียบครับมื้อเช้านี่ กินยากครับผม ตีไข่แตกเลยบ่ เอ้อ ลืมเอาเสียมาครับ ผ้าห่อ บุบบุบบับบับเลยบ่ ใส่ค้อนบ่งามปานใดครับ เอาขึ้นยาก ใส่ค้อนดีๆ ก็มีลุ้นแล้วครับ มื้อเช้าก็ได้ ฝนก็มานะครับ เว้ย ว่ามันเสร็จบ่ครับ คือช่วงมันเป็นอื้อคือ เอา เอา โอ้ย <laughs> บ่แม่นครับผม เพนียดฮอดบ่ลั่น นี่นะครับผม โอ้ย นกเขา มันบ่เข้ามาหานกต่อเลยครับ มันโดดแต่อยู่ทางในพุ้น บ่ออกมาหาเหยียบนกต่อเลย ฮะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค้อนหน้าครับผม เบิ่งอากาศเริ่มแจ้งแล้ว เจอกันอีกจักค้อนครับ ช่วงบ่ายๆ 3 โมง 4 โมงครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใด เอา ขออนุญาตนกลงก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ แห้วแล้วครับผม ค้อน ว่านสิได้แล้วมื้อเช้า แห้วคือเก่า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม ใส่ค้อนได้ ไม้ได้ปะ ขอเสียงเบิ่งครับ ครับ สวัสดีครับ